สวัสดีครับ มาพบกับ Mark Alpaca อีกครั้งนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ เป็น Airtable นะครับ คือ Super Spreadsheet นะครับ บวกกับ Database ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำคร่าวๆ ดังนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้างเป็น Table นะครับผม เป็น Workspace ของทะเบียนผู้ป่วยนะครับผม ลองกดเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาของ Database ของเรานะครับ อืม แล้วก็จะเป็น Spreadsheet ในตัว Super Spreadsheet ก็ว่าได้นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมีคอลัมน์นะครับ เป็นชื่อผู้ป่วย วันที่กรอกข้อมูล สติกเกอร์ เพศ เอช เอ็น รวมไปถึงวันนอนต่างๆ เบอร์โทรเบอร์โทร รวมไปถึงข้อมูลการเจ็บป่วยนะครับ สาเหตุการย้ายเข้า อาการแรกรับ Diagnosis Underlying นะครับ รวมไปถึงการจำหน่ายผู้ป่วยเป็นต้นนะครับ โดยตรงนี้นะผมเราก็ความสามารถของเขานี่ก็คือเราสามารถทำเป็นฟอร์มกรอกข้อมูลได้เลย ซึ่งมันจะมีเครื่องหมายบวกสีเหลืองข้างล่างนี้นะครับ พอกดบวกเข้าไปนะครับผมเราก็จะมีแบบฟอร์มด้านขวานี้เพื่อให้กรอกข้อมูลนะครับ สมมติผมลองกรอกข้อมูลเป็นนายอะไรดีนาย A นะครับ วันนี้วันที่กรอกข้อมูลก็คือวันที่สิบนะครับผม โอเค ก็จะสะดวก ทีนี้สติกเกอร์ผู้ป่วยแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ เอ่อ ถ่ายคลิป ขออภัยครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับ ลงได้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ ค่อยมาเพิ่มที่หลังได้นะครับ เพศก็เป็นเพศชาย เอช เอ็น สมมติเป็น เอ่อ นะครับ มั่วๆไป วันเดือนปีเกิดนะครับ ผมก็ให้เป็น สองห้า เท่าไหร่ดี โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ อายุ เออ สมมติแล้วกันครับ สมมติประมาณ สี่สิบ เอ่อ หกปี ยังไม่เห็นภาพ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วกันครับ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ปีครับ การเข้ารับบทนะครับ สมมติว่าเป็นรับใหม่รับไปจากที่ไหนแล้วก็พิมพ์ลงไปครับ รับมาจากรีซัตนะครับผม วันที่นอนโรงพยาบาล สมมติว่าเป็นวันที่หนึ่งนะครับ เป็นเป็นรับย้ายดีกว่า รับย้ายจากหอผู้ป่วยศัลยกรรมเป็นต้นนะครับผม วันที่นอนโรงพยาบาลวันแรกนี่คือวันที่หนึ่งมกราคมหกห้านะครับผม วันนอนที่ วอร์ดที่เราเอาอาจจะเป็นวันที่ห้าก็ได้นะครับผม สิทธิการรักษาสมมติว่าเป็นจ่ายเองนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันก็พิมพ์ไปเลย สมมติ สองสาม หนึ่งสิบหก โอเค อะไรประมาณนี้ครับ เบอร์โทรเราใส่ไปได้เลยนะครับ หนึ่งสองสาม เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เบอร์โทรนะครับ อาจจะเป็นลูกสาว โอเค สาเหตุการย้ายเข้าย้ายเพื่อ wean off tube อะไรประมาณนี้นะครับ Diagnosis อาจจะเป็น congestive heart failure underlying มี ดี เอ็ม hypertension นะครับ ตรงนี้เราอาจจะทำเป็น drop down หรือว่าเป็นตัวเลือกเลยก็ได้นะครับ เป็นตัวเลือกแบบนี้นะครับ สมมติเป็น congestive heart failure นะ ก็เป็น cardio การแพทย์ คะแนน Apache ทู นะครับ รวมไปถึงการจำหน่าย ตรงนี้การจำหน่ายสมมติเราจำหน่ายวันนี้นะครับ ก็คือกลับบ้านแบบ improve แล้วกัน คนไข้ดีขึ้นนะครับ วัน อ่าวอร์ดที่ย้ายไปก็คือเราไม่ได้ย้ายไปวอร์ดไหน เราให้คนไข้กลับบ้านก็ไม่ต้องกรอกนะครับ วันที่จำหน่ายก็คือวันนี้นะครับผม เวลาตรงนี้ก็เลื่อนได้ โอเค การจำหน่ายเป็นยังไงครับ room air กลับบ้าน โอเค พอกรอกเสร็จใช่ไหมครับ ก็กดออกมาได้เลย เราก็จะพบได้ว่าข้อมูล พอกรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็จะพบได้ว่านาย A นะที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็จะมีข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้มาครบทุกช่องเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถมาเพิ่มมาเพิ่มข้อมูลได้ทีหลังนะ สมมติมาเพิ่มเบอร์โทรที่สองเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แล้วก็ใครเป็นเจ้าของเบอร์โทรนี้อาจจะเป็นคุณแม่เขาก็ได้ โอเค นะครับ มันก็ดูสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ดีกว่า อ่า spreadsheet ที่บาง คือรูปแบบสีสันมันอาจจะดูสะดวกตาใช้งานได้มากกว่า คือ spreadsheet ตอนนี้เราก็ต้องไปลงแต่ละช่องนะครับผม บางทีมันอาจจะลงผิด หรือว่า คือพูดง่ายๆก็คือเซลล์แต่ละเซลล์ของ spreadsheet หรือว่า Excel มันอิสระต่อกันนะครับผม มันก็จะทำงานได้แบบในเชิงของข้อมูลที่เป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการคำนวณนั้นเขาจะเขาจะเก่งด้านนั้น แต่ว่าตัว Airtable นี่ก็จะเป็น เก่งด้านเรื่อง Database นะครับผมรวมไปถึง Spreadsheet ด้วย ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทำในคลิปหน้านะครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือสามารถดูวิวได้ค่อนข้างหลายวิวนะครับผม สมมติผมอยากต้องการดูเป็น Kanban view นะครับผม ตรง Kanban view เนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าคือตอนนี้เราตั้งได้ว่าตอนนี้คนไข้กลับบ้านแบบไหนบ้างนะครับผม discharge แบบไหนบ้าง อ่า ตอนนี้เรา discharge คนไข้ไปหนึ่งคนนะครับผม ก็คือนายแดงกับนาย A ต่อไปสองคนนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลได้ว่าโอเค นายแดงนาย A นะ กลับบ้านไปแล้วสองคน แล้วคนไข้ที่ยกมาล่ะ สมมติเขายกมาเดือนนี้ใช่ไหมครับ นางส้มอย่างเงี้ย เราอาจจะ เอ่อ ยกมาในเดือนใหม่เนาะ แล้วทีนี้เราจะ discharge เขา เราก็แค่กดละค้างนะครับ แล้วก็ลากมาตรงที่ย้ายไปเลยนะครับ ขออภัย เอาเป็นนายเขียวก็ได้นะครับ นะครับ ปล่อย โอเค เนี่ย นางเขียวนะครับผม ตอนแรกเขามา เขาอยู่ที่ช่องยกไปนะครับ ทีนี้การ discharge เขาก็คือย้ายมาตรงนี้นะครับ จำหน่าย โอเค แล้วเราก็กดเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มข้อมูลได้ สมมติย้ายไปวอร์ด เอ่อ อืม ไอ ซี ยู แล้วกันครับ โอเค ตกลงนะครับ ข้อมูลเขาก็ได้อัปเดตอย่างเรียลไทม์มากเลย แล้วทีนี้เราก็สามารถ add ไปให้คนที่เราต้องการที่จะให้เขากรอกข้อมูลหรือว่าช่วยงานเราได้นะครับ โดยเราสามารถจำกัดการเข้าถึงข้อมูลของเขาได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้จะอธิบายในการทำตัว Airtable ในคลิปหน้านะครับผม อย่างตรงนี้เราก็สามารถทำนะครับในเรื่องของการส่งยอดผู้ป่วยการแผนผังเฝ้าระวังการติดเชื้อรวมไปถึงเรื่องต่างๆนะครับผม คล้ายๆกับ Spreadsheet เลยแต่ว่ามันก็ดูดู friendly ในการใช้งานมากกว่าใช่ไหมครับอืมนี่ก็จะเป็นหัวตารางที่เราสร้างขึ้นนะครับผมซึ่งหัวตารางเราสามารถทำได้เป็นทั้ง drop down ทำเป็นตัวเลขทำเป็นวันที่นะครับผม ซึ่งผมชอบมากเลยตรงที่วันที่เขาเนี่ย เวลาเรา config นะครับ เราก็มันจะมีแบบ local มี friendly ก็คือเป็นแบบวันเดือนปี แบบ ยู เอส European ไอ เอส โอ นะครับผม รวมไปถึงการรวมเวลาเข้าไปมีทั้งแบบ สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ time zone แบบ local กับ จี เอ็ม ที ซึ่งตรง จี เอ็ม ที นี่ก็คือเวลา มันก็จะตรงกันกับทุกคนที่เราใช้งานร่วมกันใน Spreadsheet นะครับผมอืมซึ่งตรงนี้ผมเห็นข้อเสียอาจจะไม่ใช่ข้อเสียหรอกผมอาจจะใช้ไม่เป็นก็ได้ ก็คืออย่าง Spreadsheet เนี่ยเราเรากรอกข้อมูลเรื่องวันเวลาลงไปเนี่ย บางทีโทรศัพท์บางคนเขาเป็นฐานพุทธศักราชอย่างเงี้ยครับเขายังไม่ได้เปลี่ยน หรือบางคนอาจจะเป็นฐานคศเงี้ยเวลาเรากรอกข้อมูลลงไป มันก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับข้อมูลหรือบางที่ หรือบางเครื่องอาจจะเป็นวันเดือนปี บางเครื่องอาจจะเป็นเดือนวันปีเนี่ยมันก็ทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อน และเราก็จำเป็นที่จะต้องมาแก้ไขข้อมูลภายหลัง ซึ่งอันนี้มันก็ค่อนข้างลำบากนะครับแผนผังเฝ้าระวังการติดเชื้อนะครับผมก็จะเป็นต่างๆนี่เราดูเป็นแบบแกลเลอรี่ก็ได้นะครับผมก็กดเข้าไปมีแบบฟอร์มให้มากรอกนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ friendly ในการใช้มากเลยนะครับผมรวมไปถึงการทำเรื่องแจ้งเรื่องประกาศต่างๆในวอร์ดนะครับ กดเข้าไปก็อ่านได้เลยครับอาจจะเหนือไปกว่านั้นหรือทำเป็นแบบการส่งเวรออนไลน์เลยก็ได้นะครับผมแต่ก็ในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลผู้ป่วยก็อาจจะยังไม่พิจารณาทำตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่วอร์ดแต่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยก็คือเราสามารถจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงก็คือ ตัวเพื่อนที่จะทำงานร่วมกับเรานะครับ ก็คือตอนนี้มีแค่สามคนนะครับผมก็จะมีแค่สามคนนี้ที่เป็น Owner เป็น Creator แล้วก็เป็น Editor แล้วก็เป็นแค่ Commentator นะครับผมเราสามารถ config ว่าใครจะสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงไหนได้บ้าง แก้ไขข้อมูลตรงไหนได้บ้างนะครับผมสุดท้ายถ้าเราทำในคอมนะผมภาพรวมในคอมก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม เราก็จะสามารถ export ออกมาเป็นไฟล์ ซี เอส เอฟ ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็น ตัว print ออกมาเป็น paper เลยก็ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบการ แนะนำนะครับตัว Airtable นะครับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันคลิปหน้าจะมาสอนการทำตาราง Airtable แล้วก็ทำเป็นแอปพลิเคชันในการบริหารจัดการข้อมูลในวอร์ดในหอผู้ป่วยนะครับ สวัสดีครับ